เอาเลยครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ Roblox กันอีกแล้ว เสียงอาจจะเบาหน่อยทุกคนวันนี้อัดตอนตี 3ไปดูซิวันนี้เรามา Roblox กับด่านอะไรนี่ คลิกเพื่อผ่านด่าน นี่เหรอ เฮ้ย ง่ายเกินขอบคุณ อ๋อคือถ้าเรายืนนานนี่คือเราจะร่วงนะทุกคนนะ วันนี้เราจะไปสักด่าน5 ล้าน 500 5 ล้านวันนี้จะไปถึงแชมป์ดูซิว่าจะไปถึงแชมป์ไหม วิธีการลบวิธีการใช้อุ้ยเดี๋ยวใจเย็น อ๋อนี่มันมีดินสอให้ด้วยคือ50ทุกคนเห็นนะ คือห้ามใช้เกินนะถ้าใช้เกินนี่คือไม่ได้นะ นี่อะไรอ่ะทำไมเป็นวงกลมทำไมวะ นี่เดินขึ้นไป สบาย ขอบคุณได้นี่เดินไม่ได้เหรอ แค่นี้พอ ง่ายง่ายง่ายเฉียบ ง่ายเฉียบง่ายเฉียบ ง่ายเฉียบนี่แค่นี้ ขอบคุณโหแล้วอันนี้ต้องมีทางเดินขึ้นหน่อยอย่างนี้แค่นี้พอแล้วเราก็โดดเอา ขอบคุณครับ โห อันนี้นี่ อย่างนี้เลย ขอบคุณเดี๋ยวมันจะง่ายไปทุกคนในผมว่าแต่ว่าน่าจะแบบ อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ โอ้ แล้วเอาใหม่ แล้วข้างบนมีอะไรอ่ะมีอะไรให้เก็บโอเค ด่านนี้นี่เราต้องเป็นขั้นบันไดด้วยนะอย่างนี้อย่างนี้อุ้ยใกล้อ่ะใกล้จัด ทุกคนสบาย นี่ไม่น่ามีอะไร โดดขึ้นไปสบายสบายทำไมเรารู้สึกว่าเราผ่านด่านยากยากจังวะทุกคนมันไกลยังวะอุ้ยยังไม่ทันจะโดนเลย อะไรยังไม่ทันโดนเลยพี่ไม่ทันโดนเลยพี่มั่วปะเนี่ยโดด ขอบคุณอันนี้อะไรกันไว้ กันไว้มีกันไว้ได้ด้วยมันกันได้ด้วยโอ้ยโอ้โห ใจเย็นนะเพื่อน ไปละ ไปอีกหนึ่ง ลบลบดิลบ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 โอเคกันไว้โอเค ลบไง ลบลบก่อน กันไว้นี่เรียบร้อย ยังไงล่ะ ขอบคุณไปรวดเร็วไปด้วยความรวดเร็วเราอะอย่ารีรออย่ารีรอ บนนั้นมีอะไร มีข้างบนกับข้างล่าง มีข้างบนกับข้างล่างเราต้องไปข้างล่างสิ ข้างล่างมีอะไรวะ ข้างล่างไม่มีอะไรนี่มา ข้างล่างมันตันปะเนี่ยโอ้ข้างล่างตัน โดดขึ้นไปทางเดิมนี่โดดอย่างนี้ โดดอย่างนี้จะได้ประหยัดประหยัดดี อย่างนี้อย่างนี้นี่ประหยัด ประหยัดหน่อยปึ๊บโอเคประหยัดเรียบร้อยประหยัดจริง ประหยัดประหยัดหน่อยเราจนเราไม่ค่อยมีนี่ อะไรอ่ะ มีอะไรบ้างบนอ่ะ อุ้ยรีสอร์ทแท่งใหญ่ขึ้น แล้วขากลับเราก็อย่าลืมลบนะทุกคนนะจะได้เอาไปใช้ต่อ นี่ไง มันเป็นสูตร แล้วข้างล่างมีอะไรข้างล่างมันไม่มีอะไรนี่หว่ามาแล้วนี่ เราต้องกลับไปทางเดิมทุกคนนี่ก็คือทางนี้ทางนี้มันมีอะไรวะ ล่วง มีอะไรอ่ะมีอะไรปะ ไม่มีอะไรหรอ ไปทางไหนอะ บอกแล้วว่าไปทางนี้อะ จริงปะ ทางนี้มีอะไรอะ ทางนี้แน่เลยทุกคนผมว่านี่ไงจริงด้วย มันปีนได้นี่หว่าผมก็มาไอ้นี่ตัวเองปีนได้ ที่เราก็ไม่รู้ไงนี่มันทางเดิมกลับไปขึ้น ขอบคุณล่วง แล้วนี้คืออะไรอ๋อเป็นแบบไปแล้วก็ลบใช่ไหม โอเคขอบคุณ ที่สอน ที่หลังไม่ต้อง เข้าใจไหมที่หลังไม่ต้องสอน เพราะว่าเราเนี่ยฉลาดอยู่แล้ว นะครับ ลบตามมานะครับเดินแล้วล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 บ อุ้ยอย่าลบตัวเองตายเด้อ ฮึบโอเค easy ว่ะ ฮึบ ฮึบโอเค ขอบคุณ ขอบพระคุณขอบพระใจอุ้ยอุ้ย เกือบไม่โดนเกือบตาย ขึ้นอุ้ยไม่นะไม่นะ แล้วยังรอดไงเราอ่ะ ก็คือเรายังรอดไปไงเป็นไง ไม่มีวันตายครับพี่น้องครับ ขอบคุณ นึกว่าจะสิ้นแล้ว อันนี้ทำอะไรอ่ะไม่มีอะไร ไปฮะอยากได้แบบปากกาเพิ่มอ่ะ มีปากกาเพิ่มไหม ปากกาแท่งที่ใหญ่กว่านี้ ต้องรอมันมานี่มันมาแล้วทุกคนเต็มตัว ไป โดดขอบคุณ วันนี้อะไรเนี่ย กันแม่งเลย ขอบคุณ ผมมีทั้งหมด102ด่านทุกคน โคตรเยอะ เราจะเล่นหมดไหมเนี่ย ขอบคุณกันไว้อย่าล่วงอย่าขึ้นมามันขึ้นมาไหม ถ้าสมมติเรากันไว้อ๋อไม่ขึ้นว่ะ โอเคอย่างนี้เราก็ปิดเลยดิปิดรูเลยดิเราอะสบายๆอย่างนี้เลย easy เลย ไง โคตรเอา โอ้ไม่นะ ไม่นะเรากำลังล่วงทุกคน แล้วผมกันตัวเองไว้ไงไม่ได้เหรอ ได้ปะ ล่วงไหมล่ะ ผมไม่อยากล่วงอ่ะ ตายเหอะ ไหนๆก็ไหนละ โอ้ยอะไรเนี่ยไปเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป โอ้ย ไม่ผ่านนะพี่ ไป ไป อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละของจริง อย่างนี้แหละของจริงโอเค ขอบคุณ อันนี้สปริงเหรอ สปริง โอ้ยโยกเยก โยกเยกแต่ไม่เป็นไร เราผ่านได้แล้วเรากันไว้เลยไง เรากันไว้เลยไง easy ด่านที่33มันมีคนไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอนะ ให้มันไปถึงนั่นเลยนะ อันนี้อะไรอ่ะ ลูกโป่ง ลูกโป่งทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ ไปดีกว่า อันนี้อะไรกันได้ไหมอันใหญ่ อันใหญ่ก็กันได้อยู่ดีแล้วถ้าเอาแค่เนี้ยกันได้ปะอุ้ยอันใหญ่อันแค่นี้ก็กันได้ งั้นไม่ต้องลงมาเอาไว้แค่นั้นแหละขอบคุณ ด่านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เฮ้ยกันได้ปะ ด่านที่37ทุกคน อุ้ยโอ้โห มาซะเร็วเลย ขอบคุณ ขอบคุณ อู้ขอบคุณจ้ะ อุ้ย แม่งมาซะเร็วเลย ให้มันเด้งไปให้มันเด้งไป ให้มันเด้งให้มันเด้งไป ให้มันเด้งไป นั่นแหละ ขอบคุณ นี่อะไรมันเอาหลังแล้วเหรอ นั่นแหละ พุ่งไปข้างบน ขอบคุณเฮ้ยมันจะมาโดนหัวนี่รู้นะ โอ้โหไม่ได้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 ไป ไป ไปขอบคุณ มีแต่ขอบคุณ เกมนี้มีแต่ขอบคุณโอ้ย ไปไงอะ ไปไงอะ ไปไงอะอ๋อโอเค กันไว้ทีละอันด้วยก่อนแล้วก็ลบแล้วก็ลบ แล้วก็ลบ กันแม่งวันนี้เลย ขอบคุณ สบาย41 42อุ้ยวันนี้เราแป๊บเดียวเลยเนี่ยอุ้ยโอ้โห101ด่านนี่แป๊บเดียวเลยปะ กิ้งมาเหรอกิ้งมาก็กิ้งไปข้างบนไป ขอบคุณ หมดแล้วยังหมดแล้ว43นี่ว่ายน้ำ ฮึบเราต้องมาว่ายน้ำหลบแท่นแดง ขอบคุณจ้า easy อุ้ยสายฟ้าว่ะแมงกะพรุนอย่ามาโดนฉัน ขอบคุณ46นี่ตอนนี้เราไวมากทุกคนไวมากๆตอนนี้โคตรจะไวกันทำไมนะขอบคุณ47ทุกคน48อุ้ยนี่มันสอนเป็นสี่เหลี่ยมว่ะเอาวะ อ๋อเราต้องเขียนตามนี้ประตูมันจะเปิดนะทุกคนนะ โอเคถ้าเราไม่เขียนตามนี้จะเกิดอะไรขึ้น ไม่เห็นจะมีเลย ดาวดาว ดาวได้ไหม ไม่ได้เหรอ มันไม่ได้อ่ะศิลปะไม่มีถูกผิดนะมันแค่มองว่าเป็นดาวก็ได้ละป้า อุ้ย achievement ผ่าน อุ้ยนี่ทำอะไรได้พึ่งไม่เอา51ขอบคุณแล้วนี่อะไรเนี่ย ทำไมมันหนืดอย่างนี้ โอ้ยทำไมมันหนืดอย่างนี้ บินว่ายน้ำอยู่ในน้ำผึ้งหรือไง ใช่ว่ายอยู่ในน้ำผึ้ง อย่าตามมาเด้อ โอเคอย่าตามมาเด้อ ขอบคุณจ้า แล้วก็52อุ้ยอุ้ยใจเย็นเพื่อน ใจเย็นนะเพื่อน ขอบคุณจ้า ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน53สบายสบาย ปึ๊บโอ้ยไอ้ผึ้งมันจะเอาเรา ผึ้งมันจะเอาเรา ผึ้งมันจะเอาเราแล้วโอเคแล้วผ่านด่าน54 easy ว่ายน้ำว่ายน้ำผึ้ง โอ้ยใจเย็นเพื่อนโอ้โห แล้วมัน ครอบแม่งไว้เลยโอ้ยไม่ได้อ่ะเคลียร์ก่อน ครอบแม่งไว้เลยโอ้ยยังไปโดนมันอีก ครอบแม่งไว้เลยจบนี่แหละ easy ขอบคุณจะถึงไหมเนี่ย ไม่นะโอ้ยไม่ตกไม่ตกไม่ตก ไม่ตก เราจะไปถึงด่าน102ได้ไหมทุกคนเนี่ย มันยากนะ102นะ เคลียร์ออกมา102นี่มันไกลเด้อไม่ได้ใกล้ๆเด้อ บนนี้มีอะไร บนนี้มีอะไร เอาขึ้นไปดูหน่อยได้ไหมไม่เห็นจะมีอะไรเลย ข้างล่างนี่มีอะไร อุ้ยผ่านพอดี ขอบคุณ สำหรับด่านที่56โอเค เฮ้ยใจเย็นอ๋อเข้าใจละ สมมติว่าไอ้ปุ่มนี้มันเปิดอยู่ ต้องเอาปุ่มนี้มาไว้ตรงนี้ดิ ได้ปะ ไม่ได้เหรอเงี้ย คิงไปนั้นคิงไอ้ปุ่มนี้ ผมรู้แล้วนี่โอ้โหผมจะกันแม่งกันไม่ได้อีก โอเคผมรู้แล้ว โอ้ย ผมจะกันไงโอ้ยโอ้ยผมกำลังจะโอเคเลย ออกมาอย่างนี้ อย่างนี้ อ๋อผมรู้แล้ว กันแม่งอย่างนี้เลย ดีปะ จบอู้ ผมต้องเอาอันนี้ไปเปิดปุ่มนี้นี่กันไว้ โอ้ยโอเคผมรู้แล้วทุกคน หยิบไปฝั่งนู้น โอเค อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ โอ้ย อะไรวะเนี่ยติดหัวอีก เฮ้ยไอ้นี่มันฉลาดวะโอ้ย โอ้ยคือเราไม่อยากอยู่กับมันเลยมันอะ ต้องเอาลูกบอลนี้อย่าไปไม่ใช่มันอยู่อย่างนี้ นี่เอาบอลนี้ใส่กล่องไว้ให้มันกิ้งออกมา นี่แหละคุณไป go อะไรมาเลยเอา อะไรของมันวะอะ อ๋อ โอเค ไปได้แล้ว อย่างนี้แต่ทีแรกก็สบาย ก็จะผ่านได้ ตายห่าพอดีและอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไร59โอ้ รัวๆขึ้นไปดิเพื่อน ขึ้นไปทางนี้ ลบหน่อย นั่นแหละ ไป go go อ๋อนี่ เริ่มด้วยช่วยกัน เริ่มด้วยช่วยกันเริ่มด้วยช่วยกันมาเร็ว นี่แหละ เราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ อะไรวะเนี่ย ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรวะ ทำอะไรวะ เดี๋ยวรู้สึกว่าต้องทำอะไรเลย โอเค สบาย มาแล้วเพื่อน รีบมา ต้อง easy นะ อ่ะ ทำอะไรอ่ะ โดนไฟได้ไหม โดนไฟก็โดนไม่ได้ วาดสี่เหลี่ยม ไม่ได้อีก ไม่ได้อ๋อรู้แล้วนี่ลากไฟมาอย่างงี้ นี่ไง นี่ไง ของแท้ปะล่ะ ของแท้ไหมล่ะ เราก็ลากไฟมานี่ลากไฟไปด้วยเลย นี่ อย่างนี้ มาเร็ว ผ่านแล้ว ผ่านแล้วนะเพื่อน Let's go โอเค easy ว่ะ นี่ใครมาเขียนไว้เนี่ย ใครมาเขียนไว้ตรงเนี้ย อะไรของมึง ขึ้นง่ายๆดิเพื่อน โอ้ย โอ้ย โอเค นี่ ง่ายๆอย่างนี้ ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแยะ นี่ แค่นี้ นี่ แค่นี้เลย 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 สบายๆ เราต้องจินตนาการสูงนะทุกคนนะ ในการเล่นเกมนี้ โอเค เคลียร์ไว้หมด โอเค อีกสักด่านหนึ่งเราจะไปแล้วทุกคน นี่จะเป็นด่านสุดท้าย ต้องเอาไฟมาจี้ตรงนี้ แล้วก็ล็อกตรงนี้ไว้ โอเค ขอบคุณเปิดประตู เฮ้ย ลบ แล้วบอก โอเค ขอบคุณที่ให้บริการ โอเคทุกคน ผมว่าเราพักกันเพียงเท่านี้ดีกว่า โห อีก100กว่าด่านนี่มันยากมากเลยทุกคนไปลองเล่นเองดีกว่านะ โอเคสำหรับวันนี้ทุกคน เกมนี้ก็ถือว่าเพลินๆนะ ไปหาลองเล่นกันได้สำหรับวันนี้ทุกคนฝันดีเพียงการ์ตูนไปเจอกันใหม่ part หน้า หรือว่าจะเป็นด่านอะไรหรือจะเป็นเกมอะไร บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ